ความสุขที่หาได้จากอาชีพ นิยามของหมอโดมรถนิยม จากสัตวแพทย์สู่นักทำรถคลาสสิกที่เหล่าคนดังและดาราต้องการตัวมากที่สุด
สวัสดีค่ะโบตั๋นเช็คอินวันนี้จะพามาสร้างแรงบันดาลใจผ่านชีวิตของหมอโดมรถนิยมนะคะ หมอโดมเคยเป็นสัตวแพทย์ค่ะและผันตัวมาทำรถคลาสสิกค่ะ วันนี้คุณหมอนั้นได้พิสูจน์ตนเองแล้วว่า คนทำรถนั้นสามารถสร้างรายได้จนประสบความสำเร็จได้ค่ะ มีคนในหลายแวดวงทั้งในและต่างประเทศนั้น มาทำรถกับหมอโดมนะคะ ซึ่งคันนี้ค่ะ หมอใช้เวลาเป็น สิบ ปีในการทำรถมูลค่านั้นเกือบ สิบ ล้านบาทค่ะ
วันนี้โบตั๋นมาที่จังยาร์ดคาเฟ่จังหวัดนครปฐมค่ะ ที่นี่เป็นที่ทำงานของหมอโดมสุทธิพงษ์ธิติปริวัติที่เรียกว่าหมอโดมก็เพราะว่าเจ้าตัวเคยเป็นสัตวแพทย์ และขายเวชภัณฑ์ยาสัตว์มาก่อน แต่ทำมาได้แค่สองปีเท่านั้นค่ะ ก็หันมาจับรถคลาสสิก หลังจากที่ค้นพบว่าอยากทำสิ่งที่สร้างความสุขให้กับตนเอง หมอโดมจึงเรียนรู้จากขอเป็นคนงานในอู่ จนวันนี้ประสบความสำเร็จ เปิดเป็นร้านทำรถและสวนสาธารณะรถเก่าแห่งนี้ค่ะ ที่นี่มีทั้งคนดังและคนในวงการบันเทิงแห่เอารถมาให้ทำมากมาย ทั้งนกฉัตรชัย ติ๊กเจษฎา รวมทั้งมาริโอเมาเรอร์ ที่เพิ่งนำรถคลาสสิกที่หมอโดมทำให้ ไปประกวดได้รางวัลชนะเลิศ ในงานประจำปีของนักแต่งรถในไทย แม้จะมีแต่ใครๆอยากจะทำรถกับหมอโดม แต่ใช่ว่าเจ้าตัวจะรับทำทุกคนนะคะ หมอโดมบอกว่าอันดับแรกจะดูก่อนว่าเป็นคนรักรถจริงไหม ถ้ารักจริงจึงทำให้ค่ะและสิ่งที่สำคัญที่สุด หมอโดมย้ำสามข้อสำหรับคนที่เข้ามาทำนะคะว่า อย่าถามว่าราคาเท่าไหร่ อย่าถามว่าเสร็จเมื่อไหร่ รวมทั้งอย่าออกความเห็นด้วยค่ะ
มันเป็นเรื่องของความชอบ
ค่ะ
ที่มาตั้งแต่เด็ก ซึ่งเรา รู้สึกว่าเราเราอยากทำอะไรก็ได้ที่เราเราชอบแล้วก็เราเรารักมัน
อืม ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักให้มันกลับมาเลี้ยงดูชีวิตเรา เราจะมีความสุขกับมัน จนกว่าเราจะตายเลย สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ จิตวิญญาณของคนนั้นน่ะ อยากให้รถหนึ่งคันมันเป็นของเขา มันเป็นเรื่องราวของเขาคนเดียวอะไรเงี้ย ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เรามองจาก character เขาอะแล้วเราทำเข้าไปหาเขาอะ
อา
อันนั้นอะมันเป็นความสุขส่วนตัวของพี่คือ พี่จะสามารถใส่ความสุขลงไปในชิ้นงานนั้นได้ด้วย ใส่จิตวิญญาณของพี่ลงไปในนั้น เพื่อ
อา
มอบให้กับคนนั้นน่ะ
สิ่งที่ได้จากหมอโดมในวันนี้นะคะ ว่าการทำรถไม่ใช่เพียงแต่เป็นอาชีพที่ทำเงินเท่านั้นค่ะ แต่เป็นอาชีพที่สร้างความสุขทางใจให้กับหมอโดมด้วยค่ะ รู้ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้กับโบตั๋นเช็คอิน สวัสดีค่ะ